สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับสศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ก็พบกันทุกๆวันกับการรีวิวคอนเทนต์เพื่อขายรถมือ 2 คุณภาพดีจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ต้องว่าผมวันนี้นะครับวันนี้ผมอยู่กับรถอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าขายดีมากนะครับ ขายดีมากๆเลย นะแล้วก็เป็นรถที่มือสองนี่ไม่ค่อยมีนะครับมือสองนี่ไม่ค่อยมีเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเป็นรถใหม่ราคามันแพงมาก แล้วคนก็ซื้อไปแล้วก็เสียดายรถไม่ค่อยอยากปล่อยออกมา แต่ตอนนี้มันมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ ก็ผมก็มีรุ่นนี้ที่จะมารีวิวให้ฟังวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA FORTUNER TOYOTA FORTUNER ตัวนี้เลย 2.8 TRD Black Top นะ หรือ 2.8 TRD หลังคาดำ คันนี้ปี 2017 นะครับ ปี 60 ปี 2017 ปี 60 สีขาวมุกหลังคาดำจากโรงงานก็คือตัวท็อปสุดเลยขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับคันนี้ สุดยอด ของรถ FORTUNER ที่สุดของรุ่นก็คือตัวนี้แหละคุณผู้ชม ตัวนี้เลย ราคาเอาราคาไปก่อนนะครับ จริงๆ รุ่นนี้นะมันต้องขายกันอยู่ประมาณ เพราะรถใหม่มัน1,800,000รถใหม่มัน1,800,000จริงๆมันขาย1.4 ล้านนะมันขาย1,399,000มันก็ห่างรถใหม่อยู่ประมาณ400,000ก็ถือว่าประหยัดแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าคุยกับบอสใหญ่ว่าจะขาย1,399,000เอ้ย มันไม่ได้1.35 ล้านก็ ราคาโปรโมชั่นก็ยังไม่ได้ เอางี้แล้วกัน คันนี้นะครับ1,329,000มันจะได้จำง่ายๆว่าประหยัดไปประมาณ500,000 1,329,000 บาท ประหยัดไปประมาณ500,000รู้แล้วว่ารถใหม่ประมาณ1,800,000นะ ไม่รวมค่าสีมุกอีกนะ มาดูกันว่าคันนี้มีจุดขายมีดีที่ตรงไหนบ้าง ก็ต้องว่า FORTUNER โฉมเนี้ยนะครับโฉมเนี้ยที่เป็นตัว TRD เนี่ยที่เป็นตัว T ที่แต่งจากโรงงานเนี่ย เป็นรถที่ได้รับความนิยม สูงมาก และก็ พอเป็นมือสองราคาเขาเรียกว่าราคามันห่างตัวเลขมันห่างกันชัดเจน ห่างกันทีครึ่งล้าน ทำให้คนที่ตัดสินใจซื้อรถมือสองเนี่ยแทบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ซึ่งตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวก่อนที่เป็นปี 19พอตัวนี้มี 20 ออกมาแล้ว คือตัวถ้าเป็นตัวปี 19 มันจะเป็นไฟเล็กใช่ไหมนี่เป็นไฟเล็กกระจังหน้าจะเป็นสีดำแต่ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ BIB LED ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ไม่เป็นตัวตัดแบบเหมือนตัวปี 19 นะครับ แล้วก็กระจังหน้ายังเป็นโครเมียมอยู่ไม่ใช่สีดำมาดูดีกว่านะออปชั่นไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยพูดกันหลังไมค์สำหรับคนที่สนใจ มาดูจุดขายรถมือสองดีกว่า นอกจากราคาที่ประหยัดไปประมาณ 500,000แล้วเนี่ย ความสวยเดิมเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการดูรถมือสองซึ่งรถทุกคันที่ผมเอามารีวิว ยกเว้นรถขายตัดนะครับ แต่รถพวกนี้ไม่มีขายตัดหรอกเพราะว่ามันต้องคัดสภาพมาอย่างดี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะครับ 1,329,000 บาท มาดูที่ความเดิมของเพจก่อนนะครับ นี่เครื่องยนต์ 1GD นะครับ 2,755 cc 177 แรงม้านะครับ เดือนไหนเนี่ยนี่ ปี 17 นะปี 17 นะปี 17 ปี 60 นะครับ รถประมาณ 3 ปีรถประมาณ 3 ปี แล้วก็ความสวยความเดิมนะครับความสวยของเดิมไล่ดูคานหน้าได้เลย สวยเดิมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน แผ่นฉนวนกันร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแสดงว่ายังไม่เคย ฉีดล้างนะบางคนไปเข้า car care ต้องระวังนะครับตอนนี้ก็ต้องกำชับเด็กที่ car care ด้วยบางคนเขาพอดีฉีดน้ำเข้าไปมันก็จะพุนออกมานะครับมันก็จะไม่สวยอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยสำหรับเจ้า Black Top คันนี้ตัวท็อปสุดเลย TRD Sportivo ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้เดิมที เจ้าของเดิมเขาติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าที่เป็นโช้คเนี่ยเพราะว่าฝากระโปรงของ Fortuner มันจะหนักใช่ไหมแต่เราไปถอดออกเพราะว่ามันไม่เดิมไงนี่เขาเคยใส่ไหมใส่โช้คค้ำฝาหน้าหลายคนเคยเป็นโช้คไฮดรอลิกเล็กๆอ่ะแต่มันก็จะชอบเสียเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝากระโปรงของ Fortuner มันหนักอยู่แล้วนะครับ มันหนักอยู่แล้วนี่ผมก็เลยไปถอดออกให้เป็นเดิมๆจากโรงงาน ห้องเครื่องสวยเดิมสนิท กิบๆเลย สำหรับ Black Top คันนี้ปี 2017 1,329,000 บาท ความหล่อความสวยงามไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะตัวนี้คือ เอามาดูที่มุม45องศาเพราะตัวนี้คือตัวที่ ดีที่สุดท็อปที่สุด ของ Fortuner แล้วก็แพงที่สุดด้วยนะครับ มาเป็นมือสองก็โอเคละประหยัดไปครึ่งล้านราคาก็จับต้องได้ชุดแต่งเดิมๆสวยๆจากโรงงานล้อแม็กลมดำ6ก้านนะโลโก้ TRD นะครับชุดบันไดข้าง แหลกหลังคาชุดสติ๊กเกอร์หลังคาดำจากโรงงานดูหล่อแล้วเอาการอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้ ไม่พอราคาขนาดนี้ไม่พอจุดขายจุดต่อมาของรถมือสองอีกจุดหนึ่งก็คือ เลขไมล์ คันนี้ได้ตัวมาอย่างไงไม่รู้แต่รู้แต่ว่า ไมล์ 45,809 กิโล 45,809 กิโล รถ3ปีวิ่งปีละประมาณ10,000 กิโล ดูภายในเลยนะครับ เอกลักษณ์ของ Fortuner TRD ก็เหมือนกันทุกรุ่นก็คือเป็นลักษณะโทนดำแดงนะครับโทนดำแดง โทนดำแดงแบบนี้เลยแล้วก็ตกแต่งด้วยคาร์บอน Kevlar นะครับตกแต่งด้วยคาร์บอน Kevlar เขาเรียกอะไรถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าเป็นตัวชาคิดเขาจะเรียกเบาะดำด้ายแดงก็คือโทนดำแดงแบบนี้มาตลอด ตั้งแต่ร่วมกับชุดแต่ง TRD ภายในก็ดูเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรรถพรีเมียมสปอร์ตอะรถพรีเมียมสปอร์ตสำหรับ Fortuner TRD ตัวนี้คือออกแบบมาค่อนข้างหรูหราหน่อยค่อนข้างหรูหราหน่อยจอทัชสกรีน7นิ้วนะครับมีออปชั่นครบอยู่แล้วนะมีนงมีเนแต่ว่าการ์ดเนผมจะถอดเก็บไว้นะครับสำหรับรถ Fortuner รุ่นนี้นะฮะมันจะมีคำว่า map card อยู่ผมก็ถอดเก็บไว้ เกียร์อัตโนมัติ6 speed ตัวนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed มี paddle shift ด้วยเกียร์มือนะครับ ขับสนุกแน่นอนตัวนี้ก็บอกว่าผม เคยขับมาจากกรุงเทพไม่ใช่คันนี้นะอีกคันหนึ่งขับสนุกมากขับดีมากด้วยโหมดการขับขี่เนี่ยหลายคนก็ อยากทันใจเนี่ยก็ใช้โหมด power mode ก็ได้นะครับหลายคนอยากประหยัดก็ใช้ eco mode ก็ได้ และแต่ส่วนใหญ่ที่ผมขับผมก็จะขับแบบโหมดเกียร์มือ paddle shift นี่ขับสนุกดี เร่งแซงเร่งอะไรต้องบอกว่าโอ้แซงขาดมากนะครับสำหรับบล็อกเครื่องดีเซล 2.8 ลิตร 177 แรงม้าตัวนี้ ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับสำหรับ TRD เนี่ยเขาขายด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับยิ่งราคาเอามาขายราคาเนี้ยนะครับ ใครโทรมาก่อนได้ก่อน จะบอกว่าตัวใหม่ออกมาแล้วผมว่าตัวใหม่ตัวท็อปสุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมดูรีวิวเมื่อวานถ้าตัวท็อปสุดของตัวใหม่ที่เปิดตัวมาปี 2020 ราคาปรับขึ้นน่าจะเป็น1.84 ล้านนะ1.84 ล้าน รู้สึกน่าจะไม่รวมค่าสีนะราคาเนี้ยนะครับ1.84 ล้านแพงกว่าเดิมอีก และตอนนี้ยังไม่มีรถนะครับยังไม่มีรถโอเคละใครมองหารุ่นนี้อย่า TRD รุ่นนี้อยู่ก็โอเคมาได้เลยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีให้แล้วกับรถ 40,000 กิโลราคา 1,329,000 บาทประหยัดไปราว 500,000 สภาพต้องบอกว่ากริบๆแน่นอนสภาพกริบๆแน่นอนกับรถวิ่ง 3-4 หมื่นโล สวยๆ กริบๆเพราะว่าจริงๆนานๆ Black Top จะมาสักทีหนึ่ง เพราะส่วนใหญ่ที่ผมขาย Fortuner รุ่นนี้ก็คือโฉมนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น 2.4 ส่วนใหญ่จะเป็น 2.4 แต่ตัว Black Top เนี่ยที่มันหามือสองยากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือรถใหม่มันแพง รถใหม่มันแพงคนซื้อน้อยรถในตลาดมันก็เลยน้อยตามนะครับ ซึ่งเราก็จะมีมาทีละคัน2คันแบบนี้แหละสำหรับเจ้า TRD นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ความสวยงามของเขานะครับความสวยงามของเขา เป็นเบาะดำแดงเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์ราว3ตอน เป็นโทนดำแดงถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็นเบาะสีน้ำตาลกับสีครีม ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เป็นเบาะดำแดง อันนี้คือเขาไม่อันนี้ยังไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ คือเดิมๆจากโรงงานนะครับเดิมๆจากโรงงานเลย ก็มีที่ผมถอดโช้คค้ำฝาหน้าออกแค่นั้นเองนะครับ ต้องว่ารถสวยเดิมมากสำหรับรถราคานี้นะเนี่ยโลโก้ TRD เดียวหายไปแล้ว <laughs> เนี่ย ตอนกลางคืนผมชอบมากนะผมว่ามันเก๋ไก๋สไลเดอร์ดี โลโก้ TRD อ่ะทุกรุ่นให้ประตูหลังไฟฟ้ามาอยู่แล้วนะครับยกเว้นตัว G ที่เป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นประตูธรรมดาแต่ถ้าเป็นตัว 2.4V เป็นต้นมาก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้า สวยงามนะครับ TRD Sportivo Sigma 4 ขับเคลื่อน4ล้อ 4 Wheel Full Time คันนี้ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังชุดแต่งให้มาจากโรงงานทั้งหมดนะสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ สวยงาม สำหรับใครอยากเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้วิ่งน้อยๆแบบนี้ ก็มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีคันนี้แหละให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรมาก่อนได้ก่อนนะครับใครโทรมาจองก่อนได้ก่อนการันตีรถสวยเดิมแน่นอนการันตีรถสวยเดิมแน่นอนรถเราทุกคัน ราคาขนาดนี้นะครับ อย่าว่าแต่ เฉี่ยวชนเลยนะครับรอยขีดก็แทบจะไม่มีนะครับรอยขีดก็แทบจะไม่มีนะครับเต็มที่ก็มีรอยสะเก็ดหินนั่นแหละมันเป็นธรรมชาติของการใช้รถอยู่แล้ว ฉะนั้นซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ซื้อรถแบบไม่เห็นรถก็สามารถซื้อได้ซึ่งโดยส่วนใหญ่ลูกค้าร้านเราก็ ไม่เคยเห็นรถอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ยิ่งเป็นยุคโควิดแบบนี้นะครับก็รอรับรถที่บ้านอย่างเดียวผมมีบริการส่งที่บ้าน ให้เลยส่งใกล้ส่งไกล ส่งฟรีหรือค่าส่งก็แล้วแต่เงื่อนไขการตกลงกันคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของนะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลย 1,329,000 บาทประหยัดไปประมาณ 500,000 ราคาแทบไม่ต้องคิดอะไรแล้วกับรถวิ่งแค่ 40,000 กิโล แจ่มๆแบบนี้ TRD Black Top หลังคาดำ 2017 ปี 60 ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้เน้นย้ำกันราคาอีกที 1,329,000 บาทสวัสดีครับ